ก็จะไปขนดินนะคะมา ทำ กระท่อมศาลาให้พ่อปู่นะคะอายุ2 ปีหรือยังหนู2 ปีพอดีนะคะไปแล้ว ตามไปดูน้องเพ้นนะคะว่า เขาจะไปขนดินนะคะเขาจะไปขนดินไม่ได้บอกเลยค่ะท่านผู้ชม <laughs> ไม่ได้บอกเลยค่ะดูสิ <laughs> ไปแล้วหนู โอ้ย <laughs> โอ้น้องเพ้นไปขนเนี่ยขนดินแล้วลูกเอาใส่ให้สักนิดนึงนะลูกใส่สักก้อนหน่อยแล้วเอานิดเดียวเอาเป็นก้อนใส่ให้น้องก็พอ วันนั้นมันเยอะไปลูกน้องมาไม่ได้ลูก ดูนะคะค่ะท่านผู้ชม โอ้เก่งจังเลยโอ้เก่งจังเลยจ้า มาลูกมา เยอะไปไหมลูกเยอะไปไหม
ไม่เยอะค่ะไม่เยอะขนาดนี้กำลังพอดี
จ้า
พอดีผู้หนึ่ง
ไป
ผู้หนึ่งแอบ
มาลูกมา เก่งจังเลยค่ะท่านผู้ชม น้องเพ้นนะคะน้องเพ้นอายุ2 ขวบนะคะมาขนดิน ไปโอ้ยไม่ได้บอกเลยค่ะท่านผู้ชมจ๋า โอ้ยพักก่อนแล้วลูกจ๋าไม่ไหวพักก่อนแล้วลูกพักก่อนนะคะ อ๋อลูกอ่ะโอ้ยดูสิโอ้ยโอ้ยเพ้นไหวเพ้นไหวเขาบอก ดูที่หนู
ไหวไหมคะ
เพ้นไหว
ไม่เดินนะคะ
โอ้ โอ้
เพ้นไหวเพ้นไหว
โอ้ยเก่ง โอ้ยเก่งจังเลยค่ะท่านผู้ชมไม่ได้บอกเลยค่ะท่านผู้ชมมันน่ารักจริงๆเลยค่ะน้องเพ้นนะคะ ท่านผู้ชมดูนะคะเด็กอายุ2 ขวบกัน <laughs> เขานอนอยู่ในอู่ นะเทลงลูก ดูสิคะโอ้โหสาวดำตื้นตันใจจังเลยขนลุกสู้ๆเลย
มาก
โอ้ยเก่งมากเลยจ้าจะได้จ่ายค่าแรงงานแล้วเด้อนั่น
เหนื่อยไหมคะ
เหนื่อยไหมคะลูกเหนื่อยไหมคะ เหนื่อยไหมคนสวยเหนื่อยไหมลูก
เหนื่อยไหมคะ ไม่เหนื่อย
<laughs> โอ้ย โตเก่งจังเลยน้องเพ้นค่ะ หลานน้อยของสาวดำพารวยนะคะย่าเขา ย่าลุนนะคะย่าลุนใส่เสื้อสีแดงๆกำลังปรับที่นะคะ เลี้ยงหลานน้อย2 ขวบ โอ้โหน่าชื่นชมเหลือเกินท่านผู้ชมดูสิเขาไม่ได้บอกยากเลยเขาเห็นย่าลุน เอาดินใส่ปุ้งกีนะคะเพื่อมาปรับสถานที่ กระท่อมศาลาให้กับพ่อปู่นะคะให้กับพระอาจารย์นะคะ น้องเพ้นก็ตื่นขึ้นมาเขาหยิบเอาปุ้งกีเข้าไปเลย <laughs> ไปแล้วแต่โอ้เก่งจังเลยจ้าไปเอาอีกแล้วลูก ไปลูกไปโอ้เก่งจังเลยค่ะตามติดน้องเพ้นนะคะท่านผู้ชม ค่ะ นู่นน่ะ ไปขุดดินมาถมพื้นนะคะมาทำพื้น ใส่ก้อนเดียวนะลูกหยิบใส่ให้หลานก้อนเดียว หยิบใส่ให้เขาเลยโอ้ยเก่งจังเลยนั่นมาแล้วมาแล้วค่ะท่านผู้ชมมาแล้วค่ะน้องเพชรมาแล้ว <laughs> โอ้น่ารักจังเลย น่ารักจังเลยกับท่านผู้ชม อายุ2 ขวบนะคะ อันน่ะอันน่ะเอาเทเลยลูกเทเลย โอ้ยเก่งมากเลยน้องเพ้นจ๋า เก่งมากเลย <laughs> น้องเพ้นเก่งมากเลยยิ้มเลยค่ะท่านผู้ชม ยิ้มน่ารักมากเลยนะคะน้องเพ้นนะคะ ซึ่งเป็นหลานสาวนะคะของสาวดำพารวยค่ะ แล้วก็เป็นลูกของลูกสะใภ้ณลุนนะคะน้องสาวค่ะเสื้อแดงๆกำลังปรับที่นะคะและนี่ก็คือ บ้านใกล้ชิดติดกันนะคะลูก ดุกดิกนะคะ ค่ะลูกหลานสาวนะคะก็มาช่วยกันท่านผู้ชม นะคะทางนี้ก็กำลังทำห้องน้ำท่านผู้ชม ตอนนี้ก็ทำห้องน้ำให้พระน้องนะคะพระอาจารย์นะคะ ค่ะขอบคุณ อ้าวมาอีกแล้วโอ้ยเก่งจังเลย <laughs> โอ้ยตัว เนี่ยแหละนะท่านผู้ชมนะ เด็กนะคะเด็กถ้าเด็กจะดีจะขยันจะรู้จักความก็จะเป็นมาตั้งแต่เด็กเลยค่ะท่านผู้ชมแล้วก็ขึ้นอยู่กับคนสอนด้วยนะคะคนที่เลี้ยงนะคะ คนที่เลี้ยงเด็กนะคะ ไม้อ่อนดัดง่ายไม้แก่ดัดยากคำโบราณท่านบอกไม่เคยผิดนะคะโอ้รับหน่อยย่ารุนจ๋ามาแล้วมาแล้วย่ารุนจ๋ารับหน่อย
เก่งจังเลย
โอ้โอ้โอ้
เหงื่อไหลแล้ว
เหงื่อไหลแล้ว
เหนื่อยไหม
ยิ้มแป้เลยเหงื่อไหลแล้วคนสวยคนสวยยิ้มแป้เลยลูกเหงื่อไหลแล้ว พักหรือยังลูกพักหรือยังท่านผู้ชมเห็นเหงื่อไหมคะ
เหนื่อยไหม พักไป
ท่านผู้ชมเห็นเหงื่อไหมคะเห็นเหงื่อน้องเพชรไหมคะ
พักกันไป เอาไปพักกันไป
น้องเพชรนะพักก่อนมาลูกมา
ไปเข้าร่มไป
เข้าร่มมามาเข้าร่มก่อนลูกมา
ไป
มา
ไป
โอ้บอกง่ายท่านผู้ชมพุ่นนะอันไหนอันไหนตุ้ยดุยดุยดุยไปแล้ว เก่งจังเลยว่านะเหงื่อไหลเหรอลูกเหงื่อไหลเหรอ นั่นนะ เหงื่อไหลท่านผู้ชมเนี่ยค่ะเด็กกันนะคะ เด็กที่มีความ คือเขาเรียกมีทักษะที่ดีนะคะ เด็กคนนี้ฉลาด นะคะฉลาดก็แบบเห็นผู้หลักผู้ใหญ่ทำอะไรเขาจะรีบช่วยเลยนะคะทั้งที่ยังเด็กอยู่นะคะเพิ่ง2 ขวบ นะคะเห็นคุณย่าทำอะไรเขาจะทำตามทุกอย่างช่วยนะคะ นะคะ นะคะ ลูกไม้หล่นไม่ไกลต้นนะคะถ้าพ่อแม่ขยันขันแข็งทำงานนะคะให้ลูกได้ดูได้เห็นเป็นประจำเนี่ยเด็กก็จะจำได้นะคะ ค่ะมานี่นะลูกนะมานี่ลูก อันนั้นที่นอนของพระของพ่อปู่เรามานี่มาลูกมา ค่ะ ตามติดชีวิตน้องเพชรเลย <laughs> ท่านผู้ชมค่ะสาวดำพารวยก็มาให้ท่านผู้ชมได้ดูกันนะคะ นี่คือ กระท่อมศาลานะคะท่านผู้ชม เจ้าสิงขอนเจ้าข้าวสารมาอยู่นี่เลย ค่ะ อีกชุดหนึ่งก็ ไปทำห้องน้ำ4 คนนะคะช่วยขน3 คน ค่ะ ใกล้ความจริงก็มาทุกคนนะท่านผู้ชมพ่อถูถมขึ้นสูงก็ยังดีมากเลยนะคะเพราะว่าสวนธรรมอยู่ในป่าสวนกระดาษนี่เป็นดินทรายตรงนี้นะคะ เป็นดินทรายค่ะท่านผู้ชม เป็นศาลานะคะเป็นกระท่อมศาลาเลยนะคะ ค่ะ ขอปัจจัยทุกคนที่มอบให้กับ สาวดำพารวยนะคะซึ่งทำที่พักสงฆ์ที่นี่นะคะช่วยชีวิตสาวดำจะไม่ลืมน้ำใจอันประเสริฐของ FC ทุกท่านนะคะที่ท่านได้ช่วยสร้างนะคะ โอ๊ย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 คนเก่งคนเก่งไปไหนลูก สิงขอนไปไหนสิงขอน ตอนนี้ก็ทุบ ถมดินขึ้นมาสูง นะคะศอกหนึ่ง ไม่ใช่เล็กๆนะคะเนี่ย เป็นศาลาเลยค่ะเป็นกระท่อมศาลา ตรงต่อออกไปอีกนั่นนะคะแล้วก็มาต่อด้านนี้ออกไปอีกเท่ากัน เพื่อที่จะให้ FC เดินเข้าทางนี้ นะคะไอ้ตรง ใหญ่นี่เป็นศาลาตรงกลางเป็นศาลาพ่อปู่ท่านนอนที่นี่นะคะพระอาจารย์นอนที่นี่นะคะ ค่อยๆทำไปค่ะ ขอทุกๆท่านได้รับกุศลผลบุญที่ท่านมีจิตใจสะอาดบริสุทธิ์ได้ส่งปัจจัยมาช่วยให้สาวดำได้ทำที่สำนักที่พักของสงฆ์นะคะเจสาวดำก็ทำให้ FC ได้เห็นทุกผู้ทุกคนทุกนามนะคะ อย่าลืมนะคะท่านผู้ชมนะคะ สาวดำก็ เราค่อยๆทำไปเนาะกับ FC นะคะเนาะโอ้งวดนี้ขอให้หวยพ่อปู่เข้าขอให้หวยช่องสาวดำเข้านะคะท่านผู้ชมขอให้ปังๆนะคะ ขอให้ท่านได้แล้วก็เมื่อคืนแล้วก็พ่อปู่ เจ้าท่านเจ้าที่นะคะเจ้าที่ก็ได้บอกเมื่อคืนนี้ว่า เจ้าที่บอกเมื่อคืนนี้578นะคะเลขล่างท่านบอก58นะคะ เจ้าที่เมื่อวันนี้ท่านให้สาวดำมาจุดธูป32 ดอกนะคะท่านที่ท่านบอกนะคะ จุดธูป19 32 ดอกท่านว่าอย่างนี้นะคะ หรือว่าท่านให้หวยสาวดำก็ตีไม่เคยออก <laughs> ค่ะท่านผู้ชมนี่ค่ะดูเลยค่ะ ไม่ใช่เล็กๆนะคะเนี่ยกระท่อมศาลานะคะคือทำแปลน ออกแบบมาว่าให้ตรงกลางนี่เป็นเนี่ยค่ะจากตรงนี้นะคะมานี่นะคะก็เป็น ศาลานะคะ ได้ต่อลงไปโน่นก็เป็นทาง เข้านะคะ ทางเข้ามาหา พระอาจารย์ค่ะ นะคะลูกศิษย์ลูกหาท่านก็จะได้มาหา พระอาจารย์มาพ่อปู่นะคะทางโน้นก็เป็นที่ วาง สิ่งของค่ะวางถ้วยชามวาง อย่างนะคะสาวดำพอทำอะไรเสร็จทุกอย่างก็จะได้จัดของทุกอย่างเป็นที่เป็นทางนะคะ ให้แฟนคลับได้ดูบรรยากาศนะคะ นี่คือความจริงค่ะ แล้วก็จ้างเขาขนดินนี่วันละ500นะคะ จ้างคนวันละ500บางวันก็10 คนบางวันก็7 คนค่ะ ก็เลย เอาเงินที่เทปูนนั่นแหละค่ะมา ช่วยกันขนดินขึ้นมาก่อนนะคะเพราะถ้าเทปูนไปเวลาฝนตกมันก็จะไหลลากเหมือนเดิมนะคะเพราะว่าเดินดูให้ทั่วพิจารณาดูทั่วแล้วนะคะก็เลยออกสาวดำออกความคิดว่างั้น เอาเงินจ้างคนเขามาขนดินค่ะไปขุดตรงเนินสูงๆค่ะ ไปขุดทางด้านหลังนะคะเนินสูงๆนี่นะคะ น้องเพ้นเอาอีกแล้วน้องเพ้น <laughs> น้องเพ้นช่วยขนดินอีกแล้วเก่งจังเลย นะคะ เราไปช่วยกันขุดดินข้างบนนะคะโอ้น้องเพ้นน่ารักจังเลยจ้า ย่าจ๋ารับหน่อยย่าจ๋า เก่งจังเลยจ้า <laughs> ค่ะเก่งจังเลยเก่งจังเลย ค่ะ เอาไว้ วันที่1 สิงหาคมนี้ไว้ทุกคนมีโชคมีลาภเนาะเราจะได้ช่วยกันสร้างสานฝันที่สวนทำสาวดำ FC นะคะ เนี่ยค่ะก็ไม่ใช่น้อยๆค่ะว่า ก็ วันละ5 คน 7 คนนะคะ อีกสัก2 วันก็จะเสร็จค่ะเพราะว่าที่ เยอะๆตีเขี่ยดินให้เสมอก็ต้อง เอาจอบเอาปักจกค่ะ ทุบทุบทุบให้มันแน่นเป็นพืชมาเลยนะคะ ให้ดินแน่นนะคะ ให้สูงกว่าข้างบนค่ะในท่านผู้ชมนั่นคือข้างบนนะคะ ข้างบนนี่มันน้ำมันจะไหลลงมาลาดเลยค่ะ ถ้าเรา ดีแล้วที่สาวดำยังไม่ได้เทปูนนะคะ ถ้าฝนไม่ตกต้องเทเสร็จไปแล้วป่านนี้ก็เสียใจภายหลังเลย เพราะว่าตรงนี้มันต่ำกว่าตรงข้างหลัง ข้างหลังก็จะไหลเข้ามาก็เลยตัดสินใจเอา เงินมาจ้างคนให้ขนดินขึ้นมาถมอีกขึ้นอีกศอกหนึ่งค่ะ ถมทั้งหมดเลยค่ะถมขึ้นนี่ใช้คนทั้งนั้นเลยนะคะ ใช้คนขุดคนขนปุ้งกีเนาะค่ะ ปุ้งกี7-8 อันค่ะ จะแล้วก็ขนมาใส่เนี่ยค่ะขนมาเทพื้นนะคะ เพื่อที่จะให้พื้นนี่สูงแล้วก็ตีไอ้ทุบทุบพื้นให้แน่นนะคะ แล้วเราค่อยเทปูนหากมีบุญวาสนามีโชคมีลาภนะคะ เราค่อยเทปูนเนาะท่านผู้ชมเนาะจากนี่คือบรรยากาศและ ความจริงจากสวนธรรม FC สาวดำนะคะ ทุกๆท่าน วันนี้ขอพระท่านโชคดีจ้า ไปไหนคะ